สวัสดีค่ะ แอปเปิลดกไหมคะ เพื่อนๆแอปเปิลดกไหมคะ ดกมาก ดูนะคะ อยู่ในป่าแอปเปิลนะคะเพื่อนๆ ดกมากไหมคะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะ ป่วยด้วยแต่ก็อยากทำงานนะคะ เยอะมาก โอเคนะคะ อยากโชว์นะคะ ทำงานก่อนนะคะเพื่อนๆ เหนื่อยมาก บ๊ายบาย อยากให้ดูนะคะ อยู่ในป่าแอปเปิลนะคะ อยากให้ดูนะคะ มีแต่ลูกใหญ่ๆนะคะ พวงนี้ใหญ่มาก ดูนะคะ ลูกโตมากนะคะ ดูนะคะ ใหญ่มากเลย ดกมาก ดกมากเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ โอเคนะคะ <laughs> โอเคนะคะ บ๊ายบาย ทำงานก่อนนะคะ